ตัวนี้ติดตั้งง่ายนะคะ ราคาไม่แรงจ้ะ สามารถควบคุมการไหลของของเหลวได้ดีเลยค่ะ ใช้ได้กับทุกสเปคงานเลย ไม่ว่าจะเป็น 10K 150P นะคะ PN 10 PN 16 นะคะ สามารถผลิตได้ตั้งแต่ 2 นิ้วถึง 24 นิ้วนะคะ ดูส่วนประกอบของเขานะคะ ลูกค้าตัวนี้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าลิ้นเนาะ ตรงเนื้อ body ของเขาเนี่ย ก็คือผลิตมาจากเหล็กหล่อเลยค่ะ แข็งแรงทนทานตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นวาล์ว control น้ำนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเปิดปิดหรือว่าหรี่น้ำได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเหมาะกับงานอุตสาหกรรม จะใช้ติดตั้งกับหน้าแปลนนะคะ แล้วก็ต่อกับท่อได้เลยนะคะ เนี่ยทั้งสองฝั่งจากนั้นก็หมุนเปิดปิดน้ำได้เลย controller น้ำได้เลยจ้ะตัวนี้นะคะคือ บัตเตอร์ฟลายวาล์ว UPVC ค่ะ ตัวนี้นี่นะคะ หาซื้อได้ง่ายค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ ติดตั้งง่ายด้วยนะคะ ผลิตตั้งแต่ 2 นิ้วถึง 8 นิ้วนะคะ วัสดุเนี่ยเขาผลิตจาก UPVC ค่ะ ตัวนี้คุ้มมากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้หายากหน่อย แต่ว่ามาหาที่เราได้จ้า